ก็คือ ทำส่วนคือสมมติโปรแกรมมันรันได้อย่าง work แล้วนะ input n อย่างนี้ใช่ป่ะแล้ว cursor กระพริบกระพริบเราใส่5ใช่ป่ะ ไอ้ตรงนี้เขียนโปรแกรมเป็นป่ะเขียนโปรแกรมให้มันทำงานอย่างเงี้ยเขียนได้ใช่ป่ะ ก็คือ สร้างตัวตั้งตัวแปรมาสักตัวหนึ่งชื่อ n ใช่ป่ะแล้วก็ให้มัน jlab io read อะไรสักอย่างใช่ป่ะจริงป่ะ ให้มัน read ใช่ป่ะ ก็อ่านค่าได้แล้ว n เท่ากับ5เขียนเป็นนะ แล้วตรงนี้มันก็จะ please ตึ๊ดตึ๊ดตัวแรกแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตัว2ตึ๊ดตึ๊ดตัว3ในนี้ก็คือเขียน loop for เป็นจำนวน n ครั้งใช่ไหม ให้มารับเข้าไปใน array ชื่อ data แล้วกัน ขนาด n ตัวซึ่งคุณประกาศตัวแปร array data n ตัวเนี่ยประกาศเป็นอยู่แล้วแล้ว loop for n ครั้งก็ทำเป็นอยู่แล้วให้มัน read in 5 ครั้งก็เป็นอยู่แล้วใช่ไหม เป็นนะก็ อ่านเข้าไปเสร็จใช่ป่ะก็มีคำถามโผล่ขึ้นมาอีก i ล่ะครับ j ล่ะครับใช่ป่ะก็ทำเป็นใช่ป่ะก็ read in เข้าไปไม่มีอะไรใช่ป่ะแล้วก็ ให้แสดงผลแบบไหน ก็ in อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ก็ถ้าเป็น1ก็แสดงแบบนี้ ถ้าไม่ใช่1ก็อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างนี้ฮะนี่เรามี input ครบทุกตัวแล้วใช่ป่ะทีนี้ก็เหลือแต่แสดงผล ท่อนแสดงผลก็ แย่แล้วเดี๋ยว แหมจริงๆแย่ละ ยากไปเดี๋ยว แน่นอนครับเวลาเอาแสดงผลแบบนี้ก่อนแล้วกันแบบนี้ใช่ป่ะ แบบนี้เราต้องทำ ก็คือลูปซ้อนลูปใช่ป่ะ ก็คือเราต้องทำไปทางนี้ก่อน เป็นจำนวน i บวก1รอบเข้าใจป่ะ คือทำไมไม่ทำ i ทำไมไม่ทำ i รอบ i รอบวะโทษ i รอบ แต่ว่าต้องอย่าลืมด้วยว่า ข้อมูลแล้วก็ สมมุติให้ i เท่ากับ3ใช่ป่ะ ก็แสดงข้อมูลหลักที่1ข้อมูลหลักที่2แต่ว่าต้องอย่าลืมว่าข้อมูลหลักที่3เนี่ยเป็นผลรวม ใช่ป่ะ แล้วก็ ต้องทำไปเท่าไหร่ j รอบ จริงป่ะ ถ้าใส่ j เป็น3เนี่ยก็ทำไป j รอบ อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ ปัญหามันอยู่ตรง n นะ สูตรทั่วไป พจน์ทั่วไปของ n ปัญหามันอยู่ตอนแสดงผลนี่ว่ะ อย่างอื่นน่าจะทำกันได้หมดอยู่แล้ว อย่างนี้อยู่แล้วนะ อ๋อไม่ต้องก็ได้นี่โทษ จริงตั้ง for ให้มันเริ่มจาก1เลยก็ได้นี่ไม่ยาก อันนี้เข้าใจปะ พอเข้าใจปะ อันนี้ต้องแสดงข้อมูลตัวที่1 n เท่ากับ1 n เท่ากับ2 n เท่ากับ4 n เท่ากับ5 6 n เท่ากับ7 8จริงๆมันไม่ใช่แสดง n จริงๆมันต้องแสดงอย่างนี้ด้วย0 1 2ด้วยเพราะว่า array มันนั่นใช่ไหม array n ขนาดเนี่ยมันเริ่มจาก0ถึง n ลบ1ใช่ป่ะจริงป่ะ ก็ ให้ <laughs> ทำอะไรดีวะ เดี๋ยวก่อนนะ ให้ j เท่ากับ4อ่ะ เพื่อเห็นภาพอะไรชัดขึ้น ให้แสดง Data อะไรดีนะ Data ได้ไหม ลองนึกให้เนี่ย j เท่ากับ0ใช่ป่ะแล้วก็ i 0 1 2 j เท่ากับ1 2 j เท่ากับ3แล้วก็0 1 2 0 1 2เข้าใจป่ะเนี่ย ก็คือมี i 3 j 4 3หลัก4แถว นี่ใช่ป่ะ ทั่วไป เนี่ย i i i อันนี้ i รูปทั่วไปก็น่าจะเป็น 3j บวก i ใช่ป่ะ เข้าใจป่ะเนี่ย ก็คือ อันเนี้ยตัวที่0ต้องออกใช่ป่ะก็คือ0บวก0ใช่ป่ะ อันเนี้ยตัวที่1ต้องออกใช่ป่ะ ก็คือ ตัวที่เป็น index 0อันเนี้ย index 0ออกอันเนี้ย index 1ออก index นี่หมายถึง index ของไอ้ index ของไอ้ data นะไอ้ที่มันเป็นข้อมูลแถวเดียวอะไม่ได้เรียงอะไรเลยอะ เข้าใจป่ะ มันมี n ตัวใช่ป่ะ ก็คือเนี่ย0นี่ก็1ใช่ป่ะ อันนี้ก็2ใช่ป่ะ อันนี้ j เท่ากับ1ใช่ป่ะ ก็คือ 3j บวก i 3j j เท่ากับ1ใช่ป่ะก็3บวก1ก็4ใช่ป่ะ โทษ3บวก0ได้3ใช่ป่ะ มันก็ตรงตามที่เราอยากแสดงผลอยู่แล้วใช่ป่ะ จริงป่ะ ก็ ประมาณนี้แหละเข้าใจนะ ประมาณนั้นแหละกลับไปลองมั่วๆดูแล้วกันเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียนให้ ถ้าการบ้านเสร็จนะ โอเคโชคดีนะ